สวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่ได้ออกรายการสดเลย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำ spinner ให้ลอย รู้จักไหมล่องหนไหมครับ หรือพวกแบงค์ลอยได้ มันจะเป็นเส้นไหมเล็กๆสำหรับนักมายากลแล้วก็แว็กติด เสร็จแล้วเราก็สวิงอย่างนี้นะครับ เราสวิงก่อน สวิงมันก่อน แล้วเราค่อยๆปล่อย มันก็จะลอย ไอ้ตัวที่ลอยได้เนี่ยเราก็ต้องหา spinner ที่เบาหน่อย อย่าให้ลักษณะหนักมาก เพราะถ้าหนักมากแล้วจะลอยไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่างที่บอกไพ่บินจำได้ไหมครับ มีหมายล่องหน เอาหมายล่องหนนั้นพันไว้ที่หูซ้าย ตัวนี้คือหมายล่องหน พันไปก่อนที่หูซ้ายนะครับ พันไปก่อนที่หูซ้ายพันไว้ที่หูซ้าย เสร็จแล้วตัวไหมเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ บางคนก็ดึงมาจากใยถุงเท้าหรือใยถุงน่องนะครับ แล้วปลายไหมนี่ก็ติดแว็กเอาไว้ ติดแว็กเอาไว้เข้าใจไหมครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของพวกนักมายากลที่เข้ามาเล่นพวกของลอยได้ อย่างเช่น จะทำอะไรลอยล่ะครับ มันก็ลอยได้ทั้งนั้นน่ะ ก็เอาตัวนี้ไปติดนะครับ ไปติดแล้วก็เสกให้มันลอย เสกให้มันลอย เพียงแต่ว่าเราเอามาติด spinner ครับตัวหมุนๆตรงนี้ก็มันก็เราจะลอยขึ้นมาอย่างนี้แต่สำหรับตัว spinner นี่เวลาลอยเนี่ยครับ ข้อสำคัญคือมันหมุนอยู่ เพราะฉะนั้นมันเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นเวลาติดต้องติดให้แน่นพอสมควร หรือไม่อาจจะต้องใช้เทปติดเลย เราก็จับให้มันหมุนที่พื้นก่อน เสร็จแล้วเราค่อยๆขึ้นมาลอยข้างบนอ่ะเป็นยังไงครับ เจ๋งไหม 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 มันเป็นขั้นตอนของการเล่นที่แปลกกว่าเขา โดยอาศัยไหมร่องหนสำหรับนักมายากลอ่ะ ดูใหม่ทีนึงเราจะเอาตัวนี้หมุนไปที่พื้นก่อน หมุนก็คือจับให้มันหมุนซะก่อน ทำให้มันหมุนแล้วก็เสกให้มันลอย มันก็จะมีไหมอยู่เห็นไหมครับ พยายามหา spinner ที่มีน้ำหนักเบา มีน้ำหนักเบานะครับ มีน้ำหนักเบา ก่อนอื่นขอฝากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะสั่งนะครับ spinner อาจารย์นั้น ถ้าโอนตู้บุญเติมมันไม่มีหลักฐานนะครับมันไม่มีบิลเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่รับผิดชอบนะครับ เพราะบางครั้งมันก็ไม่โอนมาให้อาจารย์ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่โอน นะครับ เธอต้องไปตามฟาร์มเองเพราะถ้าโอนเข้าธนาคารเมื่อไหร่มันก็จะติ้งมาหาครูแต่ถ้าโอนที่เซเว่นได้ ไปที่เซเว่น เขาจะให้โอน การสั่ง spinner จากอาจารย์โอนได้2ที่คือ โอนทาง wallet นะครับ wallet กับโอนทาง ธนาคารกรุงไทย นะครับธนาคารกรุงไทย สั่งตัวเดียวก็ ส่งนะครับแต่เสียค่าส่ง50 บาท ตอนนี้ตัวที่30 บาทอาจารย์ลดเหลือ20 บาทแล้วนะครับใครจะซื้อเนี่ย ธนาคารกรุงไทยอาจจดตรงนี้นี่ธนาคารกรุงไทย หรือ จะโอนเข้า wallet นะครับ wallet นะครับไม่ใช่ wallet wallet ต้องขอประทานอภัย ภาษาอังกฤษอาจารย์อ่อนมากๆหนูๆต้องพยายามเก่งภาษาอังกฤษนะครับ wallet W นะครับ wall ไม่ใช่ Y ต้องขอผ่านบางคนมาว่าโอ้อาจารย์พูดจาอะไรก็คนไม่เป็นอ่ะอ้าวคนไม่เก่งอ่ะ อันนี้นะครับ ไปที่เซเว่นที่เคาน์เตอร์เลยโอนเบอร์นี้โอนเบอร์นี้ แต่โอนอย่างต่ำต้อง100 150มันโอนลักษณะพอดีมันระบุตัวเลขไม่ได้ เอาตัวนี้ไปให้พนักงานเซเว่นดู wallet ของ True Money ไม่ใช่โอนเข้าโทรศัพท์นะครับโอนเข้าแอปนี้นะครับ เบอร์นี้ บางคนดันไปโอนเข้าโทรศัพท์มือถืออาจารย์ โทรศัพท์มือถืออาจารย์ใช้รายเดือนครับไม่ต้องโอน ไม่ต้องโอน นะครับเสร็จแล้วเวลาเล่นอย่างที่บอก ก็เอาตัวนี้ใช่ไหมครับหมุนซะก่อน เสกให้มันลอยได้ อ่ะ เหนือชั้นไหมโอ้เธอต้องมีตัวนี้ก่อน ไหมล่องหนทำให้แบงไอ้นี่แพงกว่า spinner ว่าเส้นหนึ่งอยู่ที่50 บาท โอ้ยแต่จับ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 เสกแล้วมันลอย ต้องให้ติดเป็น center หน่อยนะครับติดได้เป็น center นิดนึงถ้าจะเล่นแล้วมันก็จะสวย ฝากนิดนึง การโอนและการสั่งต้องสั่งทางไลน์อาจารย์ไม่ได้ตอบสดนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับอ๋อทำอะไรอยู่ผมว่าจะไปหาอาจารย์วันที่30เอาไอ้ลูกหมูเหรอมาได้ครับ อาจารย์เล่นไพ่บินได้ ครับเก่งด้วยเอาใหม่เอาใหม่ทำอะไรอยู่ อันนี้คือไพ่บินนั่นน่ะล่ะ นะครับบางคนบอกว่าอาจารย์ไปลอกเลียนแบบอะไรโถไอ้นั่นผมอาจารย์ใช้แว็ก ใช้แว็กมันก็จะลอยได้เหมือนกันนะครับคือใช้แว็กแล้วก็กดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เอาแว็กกด ตรงนี้ดีๆกดแน่นๆ แล้วเราหมุนพอหมุนปุ๊บแล้วก็ปล่อย ถ้าเราใช้ไหมมันก็ลอย ก็เท่านั้นเองมันไม่ได้ยาก นักมายากลเห็นแล้วหมูตู หมู แต่คนที่ไม่ใช่นักมายากลเขาก็คงไม่รู้ว่าเฮ้ยมันลอยได้ยังไงแต่จริงๆแล้วมันลอยด้วยนั่นก็ได้อีกทีหนึ่ง ด้วย สนามพลังแม่เหล็ก จำได้ไหมตัวที่อาจารย์เล่นนะก็มาดัดแปลงเล่นกัน ถ้าเป็น hand spinner ตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็จะลอยลักษณะนี้เวลาเล่น ก็ไม่ได้ยาก เพียงแต่เธอมีอุปกรณ์หรือเปล่าหรือเวลาจับ ถ้าไม่มีจริงๆก็ขอแนะนำเทปสองหน้า เทปสองหน้าเนี่ยจับมันก็จะลอยติดเวลาเธอดึงแล้วหมุนมันก็จะติดนิ้วเธอแล้วเธอก็เคลียร์ลีลาให้สวยๆเท่านั้นเองมันไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไร เราต้อง in trend หน่อยตกตามเทรนใครไม่รู้จับจาก spinner ล้าสมัย นะครับล้าสมัยอ๋อไอ้ตัวนี้เป็นตัวเบาไอ้ตัวนี้มันมีตัวตุ่มด้วยมันมีตุ่ม มันเด้งได้อาจารย์ยังเล่นไม่เป็นเลยเขาบอกมันเด้งได้แต่มันเบาเด้งปึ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 ้งอะไรเนี่ยก็ทำนะครับเสร็จแล้วเวลาเล่นอย่างเงี้ย ไหมอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่หูตรงเนี้ยมันจะเป็นไหมเส้นเล็กๆแล้วก็จับอันนี้ก็คือแว็ก นะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือสอนให้เล่น spinner ลอยได้ แล้วลอยได้ จริงๆโดยมีไหมล่องหนช่วยเท่านั้นเอง ดู เวลาเล่น นะครับเวลาเล่นขออนุญาตยืนหน่อยนะครับมันจะได้สวยๆยืนหน่อยโอเค ยืนห่างนิดนึง เสร็จหมุน แล้วเสร็จให้มันลอย โอ้มันเด้งได้จริงๆด้วยเว้ย เอาใหม่จับ ครับแงนกล้องนิดนึงแงนกล้องนิดนึงโอเค โอเค ดู เอาแว็กติดเข้าไปที่ spinner ก่อนนะครับติดตรง center นะครับ ตรง center แล้วหมุนแล้วเสกให้มันลอย จับ อย่าลืมกดนะครับเวลากดนี่ต้องกดให้แน่นพอสมควรนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้มือสวิงก่อนต้องสวิงอย่างนี้นะจับอย่างนี้แล้วสวิง แล้วขึ้นเลยครับใจเย็นๆช้าๆใจเย็นๆ เพราะตัว spinner มันก็หนักพอสมควรแล้วจับ วิ่ง เสก จับ เข้ามาใกล้ๆ อ๋อไหมล่องหนมันจะมองไม่เห็นนะครับ โอ้โหสวยงามสวยงามสวยงามเขาเรียกว่า spinner ลอยได้อ่ะดูใหม่ ดูอีกทีหนึ่งใจเย็น หมุน เกียร์เสกให้ลอย จับวาง ลอยขึ้น จับ โอ้โห ดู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 ฮึบฮึบปั๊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 บ จึ๊กยังหมุนต่อ เสร็จแล้วจับ กดแล้วก็หมุน ฮึดเงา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 ว้าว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  อันนี้ spinner ชนิดลอยได้ โดยใช้ไหมล่องหนช่วยอุ๊บ ใครอยากสั่งนะครับใครอยากสั่งก็อย่างที่บอก เข้าไปใน ID Line ของอาจารย์นะครับ เข้าไปใน ID Line ของอาจารย์ แล้วสั่งได้เลยนะครับ ID Line นะครับเข้าไปได้เลยแล้วก็ อาจารย์ไม่ได้ตอบไลน์สดเท่านั้นเองฝากการถามไปเลยนะครับถามเลยว่าคุณจะถามอะไรอยากถามอะไรนะครับ อ๋อ spinner ของอาจารย์20 บาทครับ spinner แต่ตัวนี้ spinner อันนี้อย่างเบากระเด้งได้อันนี้100ค่าส่ง50เป็น150สำหรับตัวนี้นะมันเบา ตัวนี้เบา เวลาเล่นก็คือหมุนก่อนนะครับหมุนเสร็จแล้วให้มันลอย ที่มันลอยได้เพราะไหมล่องหนครับ ของพวกนักมายากลเท่านั้นเองมันจับแล้วลอย ว้าว เป็นไงล่ะครับสวยงามไหม โอเคครับ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวต้องจัดของให้เด็กสั่งกันเยอะเหลือเกิน ตัวเดียวก็ส่งแต่ตัวเดียวต้อง50 บาทนะครับเพราะไอ้ตัวนั้น20ค่าส่งอีก50เป็น70ตัว20ทำลอยได้ไหมมันหนักลอยลำบากเคยเอาแล้วมันตก แต่ถ้าตัวนี้ตัวเบาอันนี้100 บาท มันมีตัวกระเด้งได้ด้วยลงแล้วมันดึง กระเด้งขึ้นมาได้นะครับตัวนี้อยู่ที่100 บาทถ้าอยากจะให้ลอยด้วยต้องซื้อไพ่บินไปหนึ่งอัน มันเป็นไหมล่องหนอยู่ก็50 บาท2ตัวนี้150 บาท spinner ลอยได้ สุดยอดสวัสดีจ้า